คุณเบื่อไหมกับการถือของพะรุงพะรัง วันนี้เรามีตัวช่วย ตะกร้าสวยลายสดใส ทันสมัยทุกยุค สานจากนักเรียนของโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคม เริ่มต้นจากภูมิปัญญาของชุมชน สู่การสร้างอาชีพของนักเรียน เริ่มต้นที่ใบละ 50 บาท สนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook โรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคม หรือโทรสอบถามได้ที่ นางอรทัยสมยิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคม 0801669656
ตะกร้าสวย
ลายสดใส
จากพวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคมค่ะ
จากพวกเรานักเรียนโรงเรียนบ้านธาตุพิทยาคมค่ะ